สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุธนาบุญเหลือ จากคณะการบัญชีและการจัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดรสลินทรีอุชชาชนนะคะ จากคณะการบัญชีและการจัดการ และวันนี้นะคะ ดิฉันและทีมงานจะให้คำแนะนำในเรื่องของภาวะผู้นำกับการทำงานเป็นทีมเพื่อพัฒนาองค์กรอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ และหลักสูตรนี้นะคะจะเป็นการอบรมที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีม ทัศนคติที่ดีของการทำงานร่วมกัน การยอมรับให้เห็นถึงความแตกต่างของบุคคลที่อยู่ร่วมกัน รวมไปถึงการประสานงานและการติดต่อสื่อสารของคนในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยภายหลัง โดยกิจกรรมนี้หรือการอบรมครั้งนี้ จะเน้นในเรื่องของการทำกิจกรรมเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ซึ่งหลักสูตรนี้นะคะ เราจะพูดถึงภาพรวมกระบวนการใช้อำนาจของเจ้าพนักงานท้องถิ่น กระบวนการและขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารงานด้านพัสดุ กลยุทธ์ในการปฏิบัติงานไม่ให้ถูกชี้มูลความผิด และแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง หลักการเบิกจ่ายเงินของอปท.ตามหลักธรรมาภิบาลเพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงข้อพึงระมัดระวังเกี่ยวกับการบริหารงานพัสดุค่ะ
แล้วพบกับพวกเรานะคะในวันที่
ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ